สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง คลิปนี้พบกับนักรบเมืองช้าง ชนะจน พีเค แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับติอาโก้ เตเซรา นักชกเนรคุณ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นชาวบราซิล เพราะจะทำให้เสียชื่อประเทศเขา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สองพันสิบเก้า ในรายการไทยไฟท์คำชะโนด สองพันสิบเก้า ที่จังหวัดอุดรธานี กติกามวยไทยแบบคาดเชือก ในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฟ้อยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ หืมอ่ะ ตรวจความเรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับ นี่แหละชนะจน ทำไมต้องชนะจน <laughs> เอากรรมการ ตรวจความเรียบร้อยกำหำไปที่หนึ่งแล้วก็ เข้ามุมไปอาจารย์กิติ
Looking in the library, I would just say, I don't believe that's your name.
ชัยอุทุม กรรมการผู้ชี้ขาดบน
Go change it.
เวที
You need to change your name.
มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยติอาโกเตเซรา นักชกชาวบราซิลอายุ
And there is Thiago Teixeira,
สามสิบเอ็ด ปีน้ำหนักเจ็ดสิบสี่กิโลกรัม
thirty-one-year-old fighter from Sao Paulo, Brazil, one hundred seventy-six centimeters tall.
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร ชก มาเก้าสิบสอง
Looks to be about a hundred seventy-six centimeters wide as well.
ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ สิบเก้า เสมอหนึ่ง
seventy-four kilograms with a record of eighty-nine fights, seventy-two wins, sixteen losses, and one draw.
ส่วนชนะ จนพีเค แสนชัย มวยไทยยิมนักรบจากเมืองช้าง
He's a two-time W M C champion,
ชาวบุรีรัมย์อายุ สามสิบเอ็ด
W M F champion, and a Z one
ปี น้ำหนักเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่ากันสูง
super champion.
หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครั้ง
As well. Smiles. Yeah, a lot of, as,
ชนะ หนึ่งร้อยเจ็ด
as much as he's got experience as well, he's got tattoos as well.
แพ้ยี่สิบเก้า เสมอห้า
Two that say Muay Thai, one big one on his back and one running down his leg.
บุรีรัมย์ มีคำขวัญอยู่ ว่า
And he'll be taking on Chanachon P K Saenchai Muay Thai Gym, thirty-one-year-old from Buriram in Thailand,
เมือง ปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม เลิศ ล้ำเมือง
hundred eighty centimeters tall with a professional record of a hundred forty-one fights,
กีฬา อืม เอาก็ว่ากันไป
one hundred seven victories, twenty-nine losses with five draws.
พี่เลี้ยงให้น้ำให้ท่าก่อนถอดมงคล
Former champion of Rajadamnern Stadium at seventy kilograms.
เป็น สิริมงคลสำหรับคน ไทย
He was the twenty-fourth Isuzu Cup champion
มีครูบาอาจารย์ก็ อยู่ลงตรงนี้แหละแม่
and the Thai Fight champion
ตอนนี้ก็ ยังโอ้โห
at seventy-two point five kilograms in two thousand
มีครอบบ้าอยู่บนหัวเห็นไหมนั่น
seventeen.
น่ะ
Yeah, and he won his last time out at Betong Thai Fight, but
อีก คนก็ครอบบ้าอยู่ ข้างหลัง ไม่ใช่คิงครอบบ้าแล้ว
it was a fight we were really looking forward to, Aaron, and unfortunately his opponent suffered a
อืมอย่างนี้ คน นี้ อย่าลืมนะว่าคนนี้เรามี
an unfortunate injury, broke his toe in the first round.
คดีที่จั่วหัวไว้อยู่แล้วนี่เอ
So Chanachon,
อ ถึงแม้ณตอน
Chanachon didn't really have to do much work, so
นั้นยังไม่โอนสัญชาติเป็นชาวกัมพูชา
maybe he's got all that energy stored up from last time.
ก็ยังชกไทย
We'll see if he unleashes it here.
ไฟอยู่ ครับอ้าวว่ากันไป ในอดีตนั้น
Two fighters in pristine condition, as we said, but size of
มันไม่สำคัญ เอาปัจจุบันนี้แหละ วันนี้จะ เป็นอย่างไร
Thiago's legs. Yeah, Thiago is just a monster.
แต่ก็จะพร่ำอยู่ นะคุณคำปอย
One of the bigger fighters we've seen Chanachon take on.
ไม่โกรธไม่เกลียด แต่รายละเอียดไม่เคยลืมนั่นคือในปกของ
Both standing toe-to-toe at the center of the ring.
เราเกิดอะไรขึ้น คุณคำปอย
From the eye test, I mean, his back looks to have a back.
ถึงไม่เนะ เหนเหน็บแนมเอา อือหือ
Yeah, he's ripped, no doubt about it.
ถ้าเป็นนกเนี่ย นะนกคุ้มเนี่ยนะอกตันๆอย่างเงี้ยนะเตเซร่ากางเกงขาวอยู่ชุดขาว
Look at that left hand, that left jab.
เออมุมขาว ยังไงชนะจน มุมดำ
Chanajon more of a kick fighter, really.
อืม เคยโดนอะไรมาเยอะเออโอ้โหไม่ธรรมดาชนะจนนี่
Teixeira again.
อดีต แชมป์ราชดำเนินนะเนี่ย
Either fighter looking to give up the center. Nice body shot there from Teixeira.
รุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัม
Smooth.
แล้วยังไงต่ออ้าวก็มวยรอบอีซูซุครับ ครั้งที่ยี่สิบสี่
And again, got a game plan.
Why do I keep looking at Teixeira's toes?
ก็เป็นแชมป์ ด้วย ยังไม่พอแชมป์ไทยไฟรุ่น
<laughs> Hoping they stay where they belong.
เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมปี
Right kick there from Chanajon, but Teixeira blocks that one.
สอง พันสิบเจ็ด อีกต่างหาก
Good job of checking it with his knee.
และก็
Goes for the inside thigh kick.
แชมป์ถ้วยพระราชทานไทยไฟสองพันสิบ เจ็ด ด้วยยังไง
A little slow this one.
เอา
Referee's telling him to uh, get a move on.
ย่อยๆๆเงี้ยตีกันนะแม่สูพะนะอืม
Let's up the tempo, boys.
กรรมการอาจารย์ กิตติชัยอุทุม ยังไง ต่อโอ้โหซ้าย
Chanajon so often wins a fight
ตรงดอกนี้
whatever he's receiving. So if, if Teixeira's gonna start slow, Chanajon will start slow as well.
ต่อย มวยด้วยความ สุขุมรอบคอบเพราะเดินโดนมาเยอะ
He'll wait for his opportunities, but
งานนี้ก็ต้อง ละเอียดหน่อยว่างั้นนะ
Teixeira comes out guns a-blazing.
ไม่ว่าจะเจอ
Chanajon will be more than happy to return the fire.
จระเข้พระ ฟาดหางของชาวต่างชาติศอกกลับอะไรอย่างนี้โดนมา
Can already see landing on the left side of the body there of Chanajon.
เยอะ แต่งานนี้ไม่ประมาทครับ เพราะเตเซร่านี่ก็ไม่ธรรมดาเจ้าของแชมป์
One of those tree trunk kicks.
แชมป์สภามวยไทยโลกสองสมัยด้วยเอา
Very muscular, isn't he, Teixeira?
สิ
It's hard to look at him and, and see that <laughs> he's the same weight.
ประวัตินั้นก็ไม่ธรรมดา ถ้า พูดไปแล้วมัน
Now, obviously, Chanajon's a bit taller.
มัน ใช่ไส้มัน
Beautiful body shot
เที่ยวว่ากันเถอะ
from Teixeira that time. He ate a right kick,
จาก อยู่ดีๆกลาย
took it well, and then delivered those shots to the body.
เป็นคุณ ขแมไปได้ยังไง
Sticking to the game plan.
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน ช่วง
Nice left kick to the body there from Chanajon.
กัมพูชาเปิดซีเกมก็มาซื้อตัวนี่ แหละอะ
We know what he's gonna do. We've seen him before, Chanajon. He'll kick to the body, and all of a sudden he'll switch, go to the head.
ซื้อตัวเตเซร่าหรือติอาโก้นี่แหละไป ไปเชิดชู เป็นมวยแบบ
Yeah, he's very good at setups like that.
โกอินเตอร์เป็นคุณขแมเพื่อจะไปเรียกเสียง
Again, going to the body.
อ่า เป็นมวยคุณข แม
No answer from Chanajon.
เป็นยังไงหลังจากซีเกมของเราจัดมีมวยไทย ขึ้นชิงกันตั้งสามปีนะ
Left kick to the body from Chanajon.
สามครั้งอืม พอมาชาวขแมหรือกัมพูชาไปจัดเท่านั้นแหละ
From Teixeira, check.
ยกคำว่ามวยไทยออก
By the arms of Chanajon.
เอาคุณขแมเข้าไปทำเอาไปแทนแม่กติกานี่คาใจมาก
Outside kicks from Teixeira with those
กฎ กติกาของ
tree trunk legs of his.
มวยไทยเราทั้งนั้น
And again, down to the body.
คิดดูก็แล้วกันจะไม่ให้โมโหได้ ไง
This fight's already gone longer than Chanajon's last outing.
อืม คำว่ามวยไทยนี่เห็นไหมเป็นภาษา อังกฤษที่อยู่ข้างหลังของเตียโก้นี่
Cerebral start here from Teixeira. End of round one
อ้าวหมดย กอืม
here at Thai Fight.
Pretty uneventful round, to be honest.
อ่าปัจจุบันก็ลบไปแล้วคำว่ามวยไทยเอาดู slow motion กันสักนิดหนึ่ง พูดมาแล้วของขึ้นเอายังไง ชนะจนจะจัดการ
Highlights from the opening round here.
ยังไงก่อนหน้าโน้นก็ยังไม่ได้
Fifth contest of the evening.
โอนสัญชาติ
Chanajon
แต่ชนะจนก็ไม่ประมาท
representing P K Saenchai Muay Thai Gym in the black corner, and Diego
เพราะว่า โดนมาเยอะ
Thiago Teixeira from Brazil
ยังไงต่อ แม่
With a tattoo on his head, Adam.
สัญลักษณ์ตัวนี้มัน
I haven't seen that since Bam Bam Bigelow.
มีใน นิทานอีสปนะเนี่ย
<laughs>
งูเห่ากับ ชาวนานี่
All you nineties wrestling fans out there.
ชาวนากับงูเห่าที่ อยู่ข้างหลังเนี่ย
Round two.
ประเทศไทยของเราก็เปรียบ
Just that just memes it up, right?
เสมือนเจ้าของนา
Automatically.
ไอ้ตัวนี้ละงูเห่า
<laughs>
กัด เราได้เรื่องนี้
I might have one just underneath this beautiful head of hair.
ไปที่อยู่เขมร เห็นไหมไปโอนสัญชาติ
I'm never gonna tell you.
เรื่อง ปัจจุบันนี้เป็นยังไง ครับท่านผู้ชมได้ติดตามไหม
Good right hand there from Teixeira. I was watching the corner, they were telling him to
โดนแล้วโดนเคียว ไปแล้ว
throw more fearsome and
หมด
power punches.
หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
I did a, I think he did a tremendous job.
ค่ายมวยยิมมวย อะไรต่างๆต้องประกาศขายหอบผ้า
Oh, oh.
ผ่อน
Chanajon swinging with that right hand.
หอบ ลูกเอ้ยหอบเมียไปอยู่โน่นสหรัฐอเมริกา โอดครวญกันนี่แหละคนที่ลบหลู่มวยไทย หากินอยู่บ้าน เราสิบห้าปี
A very dangerous fighter.
Well, he looks dangerous.
คิดดูแล้วกันมียิมในบ้านเรา
Does look dangerous, yeah.
ด้วยเอาสิ ยังไง เอาให้เข็ด ชนะจนเป็นยังไงจะ
Again, looking for that body.
เอาชนะได้ไหม
Chanajon finds one.
เอาสิ หัวเนียงๆนี่แหละเอาลองดู
Good swing there from Chanajon. Setting the tone for the second round.
เราไม่ได้บูลลี่นะครับ
Oh,
เพราะว่า อ่าไม่ได้โกรธได้แค้น
getting caught though.
อืมไม่ได้โกรธได้เกลียด
Chanajon throwing that right high kick.
อืม รายละเอียด
Yeah, it's the first time he's gone up high
จำไม่ลืมก็แล้ว กัน
to go into the body.
You can see the way Chanajon's now biting down on that gum shield.
สำหรับคนคนนี้ เอาสิ เป็นประเทศที่มีการ
He's been tasting the power of Teixeira.
เตะบอลนี่เป็นอาชีพก็ว่ากันไป คือนักฟุตบอล
Trying to move away from those body strikes.
นี่ ชื่อเสียงโด่งดังนะระดับแชมป์โลกอะไรต่างๆครอง แชมป์โลกมานาน
And Chanajon moving forward once again.
หลายสมัยด้วย
Nice.
Teixeira on the back foot.
เตะบอลเป็น อย่างเดียวแล้ว
Knee and some hands there.
เตะคนก็เป็นด้วยนั่นเห็นไหม
Caught him with those uh, right hands.
ที่อาโก้อ่า
It's a nice sequence from Chanajon.
ชนะจนว่ายังไง ดูหุ่นด้านข้างนี่บางกว่าอืม
Much more aggression in this second round.
แต่คนนี้อกตันพ่อล่อเลยนะครับเนี่ยอกตันพ่อ ล่อ
Jab of his own.
We both expected that.
ถ้าเป็น นกผมก็เปรียบให้เหมือนนก
See, the tables have turned a little bit here.
นกคุ้มอะตัวเตี้ยๆป้อมๆแต่อกนี่ตันเนี่ย ลาบอร่อยมากเลยเอา
One side kick, but didn't catch all of it.
<laughs> จับ จับคนมาลาบเลยแล้วคุณคำปอยเอาไม่หรอกครับที่เปรียบเทียบให้ดูอ้าว
Body kick from Chanajon. I feel like both fighters are showing respect for each other's power.
ยังไงโอ้โหเรา บางมาก เลยอะนะ หุ่นบางแต่น้ำหนักเท่ากันได้ยังไง
Well, I just wonder how many strikes Teixeira can really throw before he gets tired.
อีกคน คือ ข้างบนนี่หนา ปึกเลยดูสิ
I mean, we've talked about this multiple times, people that carry around that much muscle
โอ้ โหกรรมการ บัง ถอยไป
Very true.
จะดูหุ่น โอ้
tend to gas quickly.
รอจังหวะสอง
Swing of right hand there from Chanajon.
อืม
Not much technique behind it,
อาจารย์
Yeah, that,
กิตติชัยอุทุม
but if it would have connected, who knows?
that sort of slow first round might have been deliberate
ยังไงต่อ ไม่สน
from Thiago,
อ่าเราก็อยากจะดูถ้า
Chanajon,
อยากจะดูคู่
trying to pace himself.
little wry smile there from the Thai fighter, looking more comfortable in the second round.
มวยที่ ต่อย กับดีอาโก้ นี่ก็ไปดูเต็งหนึ่งกับกิตติที่ผมอยู่
Well, there's no questioning Chanajon's conditioning.
ลงอยู่ในช่องนี้นะครับอืม ส่วนที่ผ่านๆมา
Always, right?
He's always spot on.
อย่างที่ต่อยกับ
So as this fight wears on, he might just gain confidence
เด่นเก้า แสนนี่หลายคนก็คอมเมนต์ว่า
What I am seeing,
simply due to that.
เออ
what I am seeing right now is that left hand of Teixeira a little bit lower than we saw in that
ไม่สมศักดิ์ศรีเด่นเก้าแสนนี่ ถอยเยอะ มวยเดินมวยเต้นมวย วิ่งเออ
first round, and I think it's due to the right kick of Chanajon going to the body.
ไม่สะใจ อ่ะมาดู คู่ระหว่าง ชนะจน
And that might leave an opening to the head.
อ่าพอจะแก้ตัวได้ไหม เเราใจ ไหม
Close proximity fighting here.
ต่อยไม่ ไม่หนีไม่นั้นมากนักก็ใช้ได้อะนี่
Referee steps in. Keep an eye out for that left hand of Teixeira.
แก้ตัวเข้าไป
He's going low because of that right kick to the body.
ยังไง อยาก ไปดูคู่มันก็ไป บอกแล้วเต็งหนึ่งกับกิ
There's another one that
ติ
Chanajon landed.
จะปราบ อ้าวหมดยกที่สองแม่
End of round two. Third round for Chanajon here at Thai Fight.
ยังน็อกไม่ลง ก็ยังว่าเขาก็ไม่ใช่หมู หมูแต่หมูเขี้ยวตัน เอ้าภาพรีเพลย์นู่นเห็นไหม
Much better second round there for Chanajon.
อืมอย่ารอแลนะเนี่ยอย่ารอแลนะเนี่ยกับหมัดเขา เนี่ย
Putting the, pushing the pace of the fight.
อะไรคุณคำปอยรอแล คือ
Good right hands that time.
อย่าประมาทนั่นแหละอืม
But it was that right body kick that really neutralized Teixeira, that made him think.
พลาด พลั้งถึงหลับได้ ด้วยโอ้โห ปักเข้าไปปักเข้าไปยังไงต่อ ปล่อยไหม <laughs> ก็ต้อง
Interesting as we go into the third.
ปล่อยทีขา
Not clear cut at all for Chanajon right now.
อ้าวยกที่ สองเอา
Well, second round
ยกที่สองแล้ว
for Chanajon. First round, I just don't know.
ยกที่ สามดิอะไรเนี่ยโอ้ขึ้นข้างบนเนี่ยยกที่สองเฉยเลย
Call it a
Teixeira going,
ต้องดูข้างล่างย
draw.
<laughs> yeah, Teixeira going back to those body strikes that we saw him throw in the first round that
ก ที่สามครับท่านผู้ชม แสดง ว่า ฝ่ายกราฟิก
scored, must have scored so heavily and was doing damage.
ทำผิดไปเอาละ
Well, if he was pacing himself the first two rounds, let's see if he lets it all,
ยังไง ต่อ โอ้โห ออกขวาตามด้วยขวาเตะขวาตาม
if he uncorks it all here in round three.
ขวาเอ้า
But you're right, Adam, about that bulk.
ยังไงผ ลักออกอย่าขยับเข้ามา
Difficult
ใกล้สังคม
carrying around such, such muscle.
รังเกียจเอ้
Surely it's gonna slow you down.
ย อยู่ช่วง
There's gotta be a fine balance between how much power you possess.
หรือสีข้างนี่ แหละ ไม่เป็นไรถึงจะล้มแต่ได้ ดอก นั้นก็สวยงาม
And to be fair, you honestly don't see many fighters in Muay Thai that have physiques like that.
มากเอา เตีย โก้ไม่ลดละถีบซ้ายนำไปก่อน ขยับ
I don't know
It's much more common.
เข้าหาช
necessary it is, really.
นะจนว่ายัง ไงชนะ
Yeah, it's much more common just to see a skinny-looking fighter that's just vicious
จนก็เอา หมดยกเอาไม่ใช่ <laughs> ต่อยกัน
than it is to see someone carrying around a lot of muscle.
ยังไม่เห็นจงยอกแง่ๆดูไม่สะใจแฟนมวยขยับไปต่อยสิเอา กรรมการชี้
Not to say that it's doing him a disservice.
เราก็นึกว่า
It's just that Muay Thai is much more uh, uh,
หมดยกทำไมนึกว่า ทำไม ยกมัน สั้นเหลือเกิน
about skill and technique than it is about
เอาอัดเข้าไป
pure
อัดเข้าไปจับ ขาได้เตะโอ้โห
muscle and strength. Nice low kick there from Chanajon.
And it has the potential to slow you down as well, of course.
งานนี้ ยังไม่พอ ขยับเข้าหาอีกเดียโก้
Yeah, I'm sure Mark Abbott would love to race this guy on a bike.
จุดจุด จ้องจ้องเดี๋ยว กรรมการก็ทนไม่ไหวอีกนะออกชกอื ม
Left kick to the body again from Chanajon.
ออกซ้ายมาก็ขวาคืน
There's a nice right kick as well from Teixeira.
เดียโก้ซ้ายเข้าไป บ้องห
Not many strikes have gone upstairs from either fighter, apart from that one, that right high
ู แล้วก็โดนเตะ ก้านคอ ไปสิเดีย
There you go, you
kick.
โก้เป็นไง
called for it.
ชนะจนยัง
But that big thick neck of Thiago
วางเท้าไม่เ
Yeah.
Teixeira just eats it up.
หมาะเออ ขวาออกมาก็วืดไป
Blocked by a tattoo.
แล้วก็ขวาตอบโต้ไปที่บ้องหูอีกทีหนึ่งโอ้โก้โห งานนี้วืด
Chanajon looking for that left high kick once again, but Teixeira scouted it that time, was able to move out the way.
ไปอีกทีหนึ่ง เขินไป นิดนึง อืม อ่าเตียโก้ขยับเข้าหายังไงชนะจนยึกยักยึกยักเอากรรมการเดี๋ยวกรรมการจ้องอยู่อ่ากรรมการจ้องอยู่ซ้ายซ้ายยับยับไว้ก่อนวัดระยะเตียอ้าว
Teixeira trying to move in, but
โดนมั่ง
he's not committing himself, is he, to the strikes that we saw in the first round?
วัดระยะเตะซ้ายเข้าไป อีกทีหนึ่งชนะจนว่ายังไงอ้าว
It's a nice low kick from Chanajon that bothered Teixeira.
It's potentially a one two three, then he's backing away.
ขยับ ขยับหลอกกลาง เวทีโอ้ขวามาแต่หลบทันอ้าวขวาคืนแต่หลบทันเหมือนกัน
Yeah, most of these exchanges now, Chanajon is definitely getting the better of.
ไงต่อ ขยับเข้าหาสิ จุดจุดจ้องจ้องขยับทำไม
Teixeira needs to find a weapon here.
อืม
Left hook there from Chanajon.
อายุเท่ากันเลยนะครับ
Turn the tables late in this fight.
ท่านผู้ชมสามสิบเอ็ด ปีเท่า กัน
Left low kick.
ส่วน สูงนี่ไม่ห่างกันมากนักหนึ่งร้อยแปดสิบ
Teixeira doesn't block that time.
กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สี่เซนติเมตรอ่าเราสูงกว่ายังไง ต่อชาวบราซิลเหรอ
Strange to see that Teixeira's corner is very calm.
อืม เตะคน อย่างอ่าเตะคนก็เป็น
If I were them, I'd be screaming and shouting for him to just go for it.
เตะบอลเก่งอยู่แล้ว ยังไง ต่อ
He's got nothing to lose at this point,
ขยับ นี่ไง
everything to gain.
เงื้องา ราคาแพงก็โดนไปซะหนึ่งดอก
Another beautiful right hand there from Chanajon.
Can't see him winning this fight if he continues on in the same vein.
ยัง ไงเอาอีกดอกหนึ่ง ชนะจน
Right kick, right hand again from the P K Saenchai fighter.
อย่าลืมว่ามี รักแฟนมวยกำลังเชียร์คุณอยู่นะตอนเนี้ย
Oh!
เพราะเรื่อง
Oh, got clipped that time with the right hand.
มันผ่านมาแล้วแต่เรายังจำ อยู่
Counter right from Thiago.
ไม่ไม่แค้นไม่ โกรธแต่ขอโทษ
It's making uh, Chanachon think a little bit.
พร้อมเอาคืนเลยนะเนี่ย เอาสิเอา สิ
And now Teixeira's the one pushing the pace.
จะหนีไปไหนนี่ผลแห่งกรรม อ้า
End of the third and final round.
หมดจริงแล้วยก ที่สาม
We will go to the judges' scorecards for a decision here at Thai Fight
เฮ้ย โอ้ มีก้มกราบมา
in Udon Thani.
ยกที่สามและแล้วก็ไม่น็อกอ้าวออกมาจะเป็นอย่างไร ท่านผู้ชม คุณเดียวคุณเป๊กอยู่ไหนครับ อ๋อ ดู slow motion ก่อน อ่ะว่ากันไป โอ้ย อืม โอ้ยสามดอก แต่ล้มก็ไม่เป็นไร ขอได้กำไรไปก่อน ปักปักปัก หักศอกไม่โอ้ย นนกระเด็นไปคนละสามร้อยเมตร ปักเข้าไป ล้มไม่เป็นไร ขอสักหมัดหนึ่งเตะ โอ้โหโอ้โห แม่เอาคุณเดียวคุณเป๊กว่าไง อืมดนตรีมาแล้ว โอ้ มีรักแฟนมวย เชียร์สุดใจขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล
อยู่ที่ดุลพินิจกรรมการแล้วนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเราดูกันเนี่ย โอ้โห
เอาละครับ ตอนนี้ผลอยู่ในมือผมแล้วนะครับ นักมวยทั้งสองคนนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเพราะตอนนี้เราจะประกาศผลแล้วครับ และผลที่ออกมานะครับ ผู้ชนะคือ
ได้แก่ได้แก่
ผลออกมาคือ
ได้แก่
ผู้ชนะ
เฮ้ยยอดยัง ยังไง ยังไง
ไม่มีครับเสมอครับ
เอาโห
ต่อกันยกที่สี่ไป
มาแล้วนะครับ ลุยกันต่อครับ โอ้โห
อ้าว เป็นยกพิเศษยกที่สี่คือ extra round
You look confused. I feel confused.
So they declared it a draw, and now we're gonna get one more round.
นั่นเอง อ้าว ว่ากันไปยกที่สี่
So
I really
ก็ยกที่
how?
thought Chanachon won that fight.
สี่
So I mean, I feel like Chanachon won the second and third round easy.
ในเมื่อมัน เสมอกันทำยังไงได้
So how is it a draw?
มึงเสียโลดมันหมดแล้วว่าท่านว่า
I mean, I could see them giving
อืม โอ้โห
Thiago the first round because for me the first round was
ดูเป็น เกล็ดเลยนะเนี่ย งูเหลือมหรืองูอะไรเนี่ย
was not definitive. But if it's a draw, then that
เต็ม
Even Thiago
means
แขน เลย
was shaking his head like, you know, I didn't do enough.
ทุกวันนี้คำว่ามวยไทยที่
Fair play, Chanachon got the
how, how
อยู่ด้านหลังเนี่ยลบไปแล้วนะครับ
victory.
walk me through this, Aaron.
พอไปโอนสัญชาติเป็นชาวคแมร
So that means maybe the first round is a draw, and then the, the next two rounds they split.
ลบ ชื่อมวยไทย ออกและดูถูก
But which of those two rounds did Thiago win?
มวยไทยเต็มตัวถือว่าเต็มตัว
Do not know.
พ่อขึ้นครูกันไปแล้วยังไง
Hey, one more round. And if Thiago wins the round, he wins the fight.
ต่อ ณตอนนี้ทำมา
Yeah, I mean, if Thiago doesn't go for it here in the fourth round, it probably should have never happened, and he never will.
หากินอะไรก็ไม่ได้หนีละ เหเร่ร่อน ไปเห็นไหมนี่แหละท่านผู้ชมใน
Let's see.
And Chanachon, after thinking, well, I've just won that fight,
ฐานะที่ ครูบาอาจารย์ของไทย เรามีอยู่โอ้ย
now has to fight one more round.
Well, he doesn't seem to be affected.
ยกนี้ ยังไง
Super aggressive here in the fourth round.
ชนะจนจะเอาชนะไหมปักเข้าไป
Yeah, he seems to be angry about the decision, and it's coming out now in punches and kicks.
อืม ขวา ไปขวา ตามเอาที
Maybe that's what they wanted.
บสกัดตับฟรี
They just wanted one more round of Chanachon
ห้าสกัดเพชรยินดีเข้าไปก่อน
proving himself.
Jumping elbow there.
ไงต่ออ่าขยับเข้ามาหาเดี๋ยวก็เย็บซ้าย เข้าไป
I think it's lit a fire under Chanachon, to be honest.
ยังยังเย็บซ้ายคืนเหมือนกัน วัดระยะก็ซ้ายขวา
Yeah, this is as sharp as we've seen him in this fight.
โอ้โหขวา
Right.
So,
ล้วนๆคุณคำปอยเอา ไม่เป็นไรยังไงต่อ
Seems strange.
ซ้ายขวาเข้าไปก่อนโอ้โหเตะซ้ายไปอีกที
Oh, solid whipping left kick there that a Naga would have been proud of, Adam.
หนึ่งชนะ จนโดนเตะคืน ดิ อ้าว
oh, there you go. Work it in there.
ยังยังซ้ายขวาเข้าไปอีก บนล่างเอาเย็บวัด
Chanachon really going after him here.
ระยะ
And Thiago not really
อื
Throwing any more kicks with his palm tree legs.
วัด ระยะกะก้านคอ ยังไงยังไม่ตอบโต้เอาซ้ายกระแทกไปอีกทีหนึ่ง
Deflects <laughs> the head of Teixeira.
ชนะจนเย็บซ้ายขวา เข้าไปซ้ายขวาเข้าไป
Where was the urgency from Chanachon in the first three rounds?
ยังไง เอาให้คะแนนไป
Yeah, this could have been round three, and it would have been
ในใจแล้วครับท่านผู้ชม
not having a round four.
เร่ง หน่อยเร่งหน่อยกรรมการบอกว่าเร่งหน่อยยกสุดท้ายแล้ว
Right, there you go. And switch kick to the body there.
ชก มองดูตั้ง
Oh, Chanachon in this extra extension round.
นานแล้วเอายังไง ต่อ ยังยังยังผีผ่าไม่ได้
Firing shots off at will to the body of Teixeira.
เอาสี่เอาสี่รอจังหวะสองเห รอ
Teixeira not really firing back right now.
ปักเข้าไปไม่โดนนี่กะก้านคอ กะหัว เนียงๆสักหน่อยนี่
Yeah, it almost seems like the action of Chanajon's got
อืม เราตอนนี้คุณคำปอยเริ่มจะพากหรือจะเคลียร์หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ที่ไม่
Teixeira stuck in inaction.
ได้โกรธได้
You've heard that from fighters before, that sometimes when a
เกลียดหรอก อืมแต่ราย ละเอียดจำไม่ลืมสำหรับคน
the opponent's in a groove and throwing a lot of strikes, you just kind of freeze up.
นี้ เสียชื่อประเทศเขาหมดมาทำตัวอย่าง นี้
Yeah, all the momentum now with
ยังไงต่อ
Chanachon in this fourth round.
ไม่พอ แขนนี้ต้องเอาคืนท่านผู้ชม ครับผมยัง
Teixeira looking for that right hand, but way off the mark.
มี คลิปที่จะนำเสนอของดิอาโก้อยู่เหมือนกันนะเพราะหลายคนก็
As it was, to be fair, in the second and third.
บอกว่าแนะนำมาคุณคำปอยมีอีกไหมเอาที่ไว้ที่มันสะใจ หน่อยนะเออเดี๋ยวหาให้เดี๋ยว
Chanachon already done enough, in my opinion, to win the round and therefore the fight.
หาให้ อืม
But hey,
คือไป แล้วไปรับเลย
don't know what the judges say anymore.
ไม่ต้องกลับมาที่เมืองไทยอุตส่าห์มาตั้งค่ายมวยที่สุราษฎร์ธานีหนีไปเป็นยังไง เป็นยังไง
Well, he seems to be circling off now.
จะกลับมาอีก เดี๋ยวโดนเดี๋ยว โดน
Looking for an up kick.
ท้องถิ่นเขาไม่ยอมรับอยู่แล้วยังไง
Left hook there from Teixeira, but no power behind it.
โอ้ตอน นี้คง คิดได้แล้วนะอืม
Chanachon smiles.
เมื่อรู้สึกตัวก็สายเสีย แล้ว
So there's blood coming on the back of the head of Teixeira.
อืม กลับมาไม่ได้แล้ว อาโก้ยังไงต่อ
Maybe his tattoo's bleeding.
โอ้โห
Is it?
กระแทก ขวาเข้ามาหลบทันชนะจนตั้งการ์ดสูง
Poor snake.
ชก ตั้งใจหน่อยตั้งใจ
Final stages now of the fourth and final round here.
หน่อยยกสุดท้าย ขยับหามัวแต่รอ จังหวะอยู่
Chanachon trying to move away.
จนรู้สึกว่า
You don't think we're gonna see a fifth?
ดูตัวเอง คะแนนนำเอา
Oh, who knows?
หมดยกที่ท่านผู้ชม
<laughs> Who knows?
เอามาดูเรามา
He's certainly done enough now,
ลุ้นอีกที หนึ่ง
I think.
Surely.
ในเมื่อไม่น็อกไม่นับเอา slow motion กันปักเข้าไปสีข้างดอกหนึ่งยังไง ตามขวาแล้วขวาอีกขวาอีกทั้งเตะทั้งหมัดเอาสิโอ้โหกะก้านคอหลบทัน โอ้ยอีกทีอีกดอกปักปักเอ้าไม่เป็นไรทักทาก โยนเข่าอ๋อศอกนี่นึกว่าจะโยนเข่า ยังไงปักโอ้ยบ้องหูหัวเนียงๆนี่โกรธเกลียดอะไรนักหนาเอาคุณเป๊กคนเดียว
มาแล้วนะฮะ อยู่นี่นะครับ อยู่นี่
อุ้ย
แง้มออกมา อ่ะ ยังไงก็ต้องประกาศแล้วนะครับ คิดว่าใครคือผู้ชนะครับ เสียงมา
ฝ่ายดำหรือฝ่ายขาวครับ ดำหรือขาวครับ ดำหรือขาวครับ ดำหรือขาว
ประกาศแล้ว The winner is ชนะจน from Thailand ดำครับหวยออกที่
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ